มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จิตดี ศรีดี เททุบโต๊ะข่าว ออกจากทุบโต๊ะข่าวแล้วค่ะ เรียกได้ว่าแรกๆที่ได้ยินข่าวก็ทำเอาแฟนๆใจหายอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวจิตดี ศรีดี ที่จะออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ จิตดีเองถือว่าเป็นนักข่าวสาวที่ถูกจับตามองในทุกครั้งที่นั่งทุบโต๊ะข่าว ว่าคุณเจี๊ยบจะพูดกี่ประโยค และในที่สุดนะคะ จิตดี ศรีดีขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าจิตดีได้พูดแล้วนะคะ สาเหตุที่ออกจากทุบโต๊ะข่าวไม่มีอะไรมาก เพียงแค่ยกย้ายไปสู้ศึกรายการข่าวช่วงเช้าของสถานี พร้อมกันอีก 3 คนก็คือคุณโจอรชุน ผู้ประกาศข่าวคนใหม่นะคะ กรุงกลิ้ง รังสีมา แล้วก็บอลสถาปัตย์สร้างความแซ่บๆพอๆกับรูป fitting ในตอนเช้าของข่าวอมรินทร์ค่ะ แพ็ค3ไม่พอนะคะ พี่ขอ4ไปเลยค่ะ ส่วนสาเหตุของการเททุบโต๊ะข่าว ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าคำว่าหน้าที่แล้วก็การปรับเปลี่ยนนะคะ ใครที่อยากจะเห็นคุณจิตดีได้พูดเยอะขึ้นก็สามารถไปดูได้ในช่วงเช้าของช่องอมรินทร์ทีวีนะคะ ในข่าวอรุณอมรินทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 ถึง 8:30 ค่ะ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เวลา 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าเริ่มวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนคนจะมาทุบโต๊ะข่าวในรายการแทนจิตดีก็คือ นักข่าวที่ตอนนี้แฟนคลับล้นจอไอซ์สารวัตรนะคะ ที่ขอมาร่วมทุบในวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์ในช่วง1 ทุ่มและทุบโต๊ะข่าวในวันอาทิตย์ ส่วนไอซ์สารวัตรจะพูดทันพุทธอภิวรรณหรือไม่นั้นต้องลองติดตามคู่ใหม่กันดูนะคะ นี่คือการปรับเปลี่ยนอีกครั้งของอมรินทร์ทีวีที่ตอนนี้สร้างจุดแข็งในเรื่องของการเล่าข่าวในทีวีดิจิทัลค่ะศึกครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบไหน และส่วนผสมใหม่ในช่วงเช้าของข่าวอรุณอมรินทร์นั้น จะแซ่บเหมือนสีปากแล้วก็รูป fitting หรือไม่รอดูกันได้เลยนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวีหมายเลข 34 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ